Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และพบกับผมกิรติอนันต์สวนชัยได้ในรายการกระโดดโลดเต้น วันนี้เราอยู่ในช่วงของกระโดดเจาะแจ๊ะครับ รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ และวันนี้นะครับเราได้เกียรตินะครับจากพี่ๆนะครับที่ได้นะครับผลิตอาหาร snack นะครับหลายๆครั้งเราทานอาหารนะครับนั่งดูทีวีไปนะครับทานอาหารขบเคี้ยวไปผ่านไปครึ่งชั่วโมงมองไปดูนะครับขนมที่อยู่ด้านข้างโอ้มีความรู้สึกผิดครับเรากินแป้งไปทั้งถุงเหรอนี่แต่ว่าวันนี้นะครับเรามีอาหาร snack ที่ดีกับสุขภาพมีทั้งโปรตีนด้วยและในวันนี้นะครับเราได้อ่านะครับได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านนะครับที่อยู่ข้างๆผมครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ พักพริ้งอ่อนอังคำค่ะ เรียกพี่ตุ๋มก็ได้นะคะ
ครับและด้านข้างของผมครับ
ค่ะ ครูการค่ะณัฐการวรรณทัศน์ค่ะ
อ๋อนะครับพี่ตุ๋มครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ได้คุยหลังไมค์เมื่อกี้ครับพี่ตุ๋มครับว่าพี่ตุ๋มทำร้านอาหารเจ
ค่ะ
แล้วไปไปมามายังไงเนาะนะครับถึงได้นะครับเข้ามานะครับจะมามอบสิ่งดีๆตรงนี้ให้กับนะครับผู้ชมครับ
เพราะว่าปกติก็เป็นคนชอบทานพวกมังสวิรัติหรืออาหารเจอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมาเปิดร้านอาหารเจ แล้วทีนี้พี่ตุ่มก็เลยสรรหาสินค้าดีๆ
อืมอืม
เพื่อจะไปจำหน่ายที่ร้านนะคะ แล้วบังเอิญวันนั้นอะไปเจอในงานอุตสาหกรรมงานโอท็อปค่ะไปเจอเห็ดตัวนี้ค่ะของครูการ
อืมอืม ครับ
ก็เลยลองซื้อมาชิมดูตอนแรกก็เจอแบบแพ็กเกจเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ ครับ
อ่า ก็เออ มันก็น่าสนใจดี
ครับ
แต่ปรากฏว่าความอร่อยมันอยู่ข้างในค่ะ
ครับอืม
อร่อยมากนะคะ ก็เลยสนใจเป็นพิเศษ ก็เลยติดต่อครูการโดยตรงเลยว่า
อ๋อ
ขอ ขอมาจำหน่ายที่เชียงใหม่
อ๋อ
เพราะว่าสินค้าตัวนี้อยู่ที่ลำปางค่ะ
อ๋อดังนั้นพี่ตุ๋มก็เลยตัดสินใจนะครับว่าจะมอบสิ่งดีๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับให้กับทุกคนนะครับเห็นเรียงรายนะครับอ่าอยู่อยู่ตรงนี้นะครับพี่ตุ๋มครับนะครับทำไมนะครับมันคงต้องมีอะไรในใจสักอย่างนะทำไมพี่ตุ๋มนะครับถึงเลือกนะครับเห็ดคูการนะครับที่จะมามอบให้กับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ดีๆให้กับทุกๆคนค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเป็นความชอบ เพราะว่าเห็ดนี่มันมีประโยชน์กับร่างกายอยู่แล้ว
ครับ
เพราะเห็ดมันมีโปรตีน
อ๋อ
นะคะ และมีสารอาหารหลากหลายนะคะ
ครับ ครับ
แล้วหลักๆคือไม่ให้อ้วนค่ะ
โอ้เรื่องใหญ่ครับพี่ตุ๋มตรงนี้แหละครับ
<laughs> สำหรับผู้หญิงใช่ไหมคะ
เรื่องใหญ่ครับ เรื่องใหญ่ครับตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าชิมแล้วชอบทุกรสชาติเลย ผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลาย มีน้ำพริก
อ่า
มีแหนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพูดถึงชิมแล้วชอบทุกรสชาติ
ก็เลย
มันมีรสอะไรบ้างพี่ตุ๋ม
มีตั้งสี่รสนะคะ ก็จะมีเห็ดทอดกรอบนะคะจะมีงาขาวงาดำ
เห็ดทอดกรอบ
ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่างาขาวงาดำมีประโยชน์ยังไงนะคะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็อีก อีกตัวนึงเห็ดแดดเดียว ตัวนี้พี่ตุ๋มชอบมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นเนื้อเห็ดล้วนๆเลยค่ะ
ครับ
กรอบอร่อย
ครับ
นะคะ ทานเห็ด ทานเห็ดแล้วเหมือนกับไม่ใช่เห็ดอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
และตัวนี้เห็ดสวรรค์จะมีงาขาวผสม
ครับ
ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะคะ
อ่า อ่าฮะ
และสุดยอดของตัวนี้คนที่ชอบทานเผ็ดนิดนึงก็ตัวนี้ค่ะ สามรส
เห็ดสามรส
ค่ะ อยู่ในซองนี้นะคะ
อ่า
ก็คือ เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อ่าฮะหวาน
นะคะ
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ
อร่อยมาก
ว้าว พูดแล้วก็น้ำลายไหลพี่ตุ๋ม เห็นมีสีรสตั้งเรียงรายอย่างเงี้ย ตัวเองอ่ะชอบอันไหนที่สุดครับ
นี่เลยค่ะ แดดเดียวเพราะแย่งกับลูกสาวเป็นประจำค่ะ
วันหลังต้องมาแย่งกับผมด้วยใจตรงกัน เมื่อกี้แอบทานไปแล้วหลังไมค์
อร่อยค่ะรสชาติแล้วก็รสชาติได้กลิ่นเห็ดด้วย
อร่อยมาก เออ อ่าฮะ
แต่กลิ่นเห็ดนี่นะจะไม่เหมือนกับเห็ดเลย เพราะว่าจะเหมือนเนื้อแดดเดียวค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ นะครับ ดังนั้นนะครับ พี่ตุ๋มก็ได้เจอนะครับ
ค่ะ
อ่า ในเรื่องของนะครับ เห็ดที่จะมามอบสิ่งดีๆนะครับ ให้กับนะครับผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับ และพี่ตุ๋มครับ ไปเจอที่ไหนครับ
ไปเจองานโอท็อปค่ะเป็นงานสภาอุตสาหกรรมของเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ก็จัดงานช่วง
อืม
อ่า สิ้นปี
อือหือ
พอดีก็มีน้องเขาขายก็ลองชิมดูซื้อมาเพราะถูกใจมาก เพราะว่าปกติทานเห็ดเนี่ย
ครับ
ทานเห็ดมาเยอะนะคะแต่ว่ารสชาติตรงใจก็ของครูการนี่แหละค่ะ
อือหือ อืม นะครับ พูดถึงครูการแล้วที่นั่งอยู่ข้างๆเราตรงนี้เองนะครับ เดี๋ยวเรานะครับคงจะมีข้อสงสัยซักถามเพิ่มเติมเยอะว่าไปไปมามายังไงเนาะนะครับ ถึงได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ที่จะมอบให้กับผู้ชม เดี๋ยวไปพบกันในช่วงหน้าครับ Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์